สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปชมการจับปลาที่น่าทึ่งที่ประเทศพม่ากันนะคะ กั้นน้ำจับปลาโดยใช้ไหลแดงเบื่อปลาค่ะเป็นวิธีดั้งเดิมโบราณที่ยังมีใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ
เป็น
แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะว่าคลิปนี้ถ่ายทำที่ประเทศพม่านะคะไม่ใช่ประเทศไทยนะ
คะ
จะสนุกและตื่นเต้นแค่ไหน รับชมไปพร้อมๆกันค่ะ ทุกคนคะหมู่บ้านนี้ไม่รู้ชื่อภาษาไทยนะลาหูจะเรียกว่าปากูปาแนค่ะ อยู่ไม่ไกลจากรัฐท่าขี้เหล็กนะคะ ทุกคนที่แบตอยู่เป็นรากไม้สมุนไพรหลายแดนนะคะ มีโอกาสได้มาเที่ยวพี่น้องจึงชวนไปจับปลาค่ะโอ้โห
คะ ค่ะ
คือแบบพี่ๆเขาชวนกันมาแบบเยอะมากๆทั้งเด็กและผู้ใหญ่ และแล้วเราก็
ค่ะ
เราจะกั้นน้ำจับปลานะครับตอนนี้ครับ
มาถึงที่ใหม่แล้วค่ะ เราจะจับปลาจุดนี้ค่ะทุกคน แต่ดูเหมือนลำธารกว้างมากเลยนะ แต่ก็เชื่อว่าน่าจะไหวแหละ เพราะว่ามากันเยอะ การจับปลาวิธีนี้เป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยค่ะไม่ทราบว่าผู้ชมทางบ้านเคยจับปลาวิธีนี้กันไหมคะ
จะกั้นน้ำจับปลาครับตอนนี้นะ
โอเคค่ะ
โอ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องช่วยกันนำก้อนหินต่างๆมากั้นค่ะส่วนพ่อบ้านบางส่วนนะคะ
ค่ะ
ก็ไปลำไผ่ค่ะลำห้วยจุดนี้นะคะ
ตัด ค่ะ
ไม่มีแยกสองฝั่งค่ะ ก็เลยต้องตัดลำเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าต้องใช้สำหรับกั้นน้ำนะคะทำรากฐานด้วยค่ะ
ค่ะ
คือแบบอลังการงานสร้างมากค่ะทุกคนดูสิรากฐานคือแบบโอ้โห
ค่ะ
ต้องใช้ลำไผ่เยอะมากค่ะ และต้องมัดให้แน่นๆนะคะจับปลาวิธีนี้คือต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ค่ะ
ต้องมีความสามัคคี ต้องมีความอดทนด้วยนะคะเด็กๆก็ให้กำลังใจอยู่ห่างๆค่ะลำไผ่บางส่วนนะคะเราก็เอามาผ่าแบบนี้ค่ะ
ตัว ค่ะ
ทุกคนเอามาสับๆแล้วก็เอามาผ่าแบบนี้เพื่อเอาไปกั้นน้ำนะคะ
เพื่อ
โอ้โห ดูนี่ค่ะทุกคนว่าอลังการสามารถสร้างบ้านได้หนึ่งหลังเลยค่ะ คือแบบว่าเขาลงทุนแรงกายเยอะมากๆเลยค่ะตั้งแต่เกิดมาจับปลานะคะ
ค่ะ
ไม่เคยทำวิธีนี้เลยค่ะทุกคน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆผู้ชมทางบ้านเคยจับปลาวิธีนี้กันไหมคะ
ไม่
ว้าว พอลำไผ่เอามาเรียงกันก็สวยงามมากเลยค่ะ รู้สึกอยากเอากลับมาสร้างกระท่อมเล็กๆที่บ้านนะคะ แต่น่าเสียดายจังที่เอากลับมาไม่ได้ เพราะว่าอยู่ในป่าลึกมากค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้พ่อบ้านกำลังขุดดินนะคะ เพื่อจะเอาไปปิดน้ำค่ะแม่บ้านทั้งหลายนะคะ
ส่วน
ก็เอาผ้าเต็นท์ผ้ายางนะคะ มาปิดน้ำค่ะ หรือว่ามากั้นน้ำนะคะทุกคนก็รู้หน้าที่ตัวเองดีมากเลยนะคะช่วยกันทำค่ะส่วนเรานะคะ
ทุก ก็ ค่ะ
ก็ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมค่ะ ทุกคนคะนี่กำลังขุดรากไม้ไหลแดงนะคะโอ้โห
โอ
คือแบบรากของเขาคือยาวมากเลยค่ะไหลแดงเป็นเปลือกไม้ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในป่านะคะต้นไม้ชนิดหนึ่งเป็นสมุนไพรนอกปลาค่ะ
ต้อง เป็นต้น
เพราะว่าฤทธิ์ของเปลือกไม้สามารถนอกปลาได้นะคะ ต้องทุบจงละเอียดระหว่างทุบก็ล้างน้ำไปด้วย เพราะว่าฤทธิ์จากเปลือกไม้ได้ละลายลงน้ำนะคะ พอปลาหรือว่าสัตว์ในน้ำได้ฤทธิ์ของเปลือกไม้ก็จะเกิดอาการนอกหรือว่าเมาฤทธิ์ของเปลือกไม้ได้ค่ะทำให้ปลาลอยขึ้นมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถจับได้ ง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ ขอเน้นย้ำอีกครั้งว่าคลิปนี้ถ่ายทำที่ประเทศพม่านะคะ บ้านเมืองเขาไม่มีกฎหมายค่ะทุกคนแต่จะบอกว่าการใช้ต้นไหลแดงหรือว่าหางไหลแดงเพื่อเบื่อปลา
คนที่เคยจับปลาวิธีนี้จะรู้ว่า
ปลาไม่ถึงกับตายนะ แค่เมาค่ะ
ประเทศไทยไม่สามารถจับปลาได้ด้วยวิธีนี้นะคะ
ทุกคนคะลำห้วยที่ประเทศพม่านี่อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ มีปลาหลากหลายชนิดปลาแปลกๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นปลามันนะคะ ปลาที่อร่อยมากขี้ปลาขมๆค่ะทุกคน อันนี้ก็ปลาอะไรไม่รู้นะคะ นี่จะเป็นปลาแค้แต่ว่าเป็นอีกพันหนึ่งของพม่าค่ะ
น่าจะมีลูกนะครับ นี่ครับตัวใหญ่มากครับ
นี่ค่ะทุกคนก็จะได้ปลาหลากหลายชนิดเลยค่ะ น่าเสียดายค่ะทุกคนพี่ๆเขาบอกว่าน้ำพึ่งท่วมไปนะคะทำให้ปลานอตตายเยอะมากเลยค่ะ ปกติแล้วน้ำห้วยที่นี่นะคะ จะมีปลาเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็จับปลาทีนึงนะคะ ได้เป็นกระสอบเลยค่ะ จับปลาจุดแรกใหม่ที่หนึ่งนะคะแล้วก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนเราก็เลยไปกั้นอีกที่หนึ่งนะคะ จุดที่สองค่ะ ดูค่ะทุกคนบ่าวดอยพม่านะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ขยันมากๆเลยค่ะ น้องกำลังแบกดินนะคะ แข็งแรงมากๆเลยค่ะ ช่วยผู้ใหญ่ได้เยอะเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ แต่ว่าไม่สามารถกั้นน้ำให้แห้งสนิทได้ค่ะ และยังใช้วิธีเดิมนะคะ เบื่อปลาด้วยรากไม้ เปลือกไม้ หางไหลแดงค่ะทุบให้แตกละเอียด
ต้อง ลงในน้ำ
จะทำให้ปลานอกนะคะ แล้วก็ปลาลอยขึ้นมาอาจจะจับปลาได้ง่ายค่ะ
นี่ค่ะทุก
คนปลาตัวเป็นๆนะคะโอ้มันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เด็กน้อยก็สามารถจับได้ค่ะ ทุกคนโอ้โห ไล่จับปลาคือตื่นเต้นมากเลยค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ
โอ้ยทุกคนดูสิน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ เด็กน้อยนะคะกำลังจับปลาค่ะ ได้ปลาแค่ตัวใหญ่ค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนนี่ ว้าวน้องจับปลาแก้มตัวใหญ่ได้ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นปลาแก้มนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ทุกคนไม่ใช่งูนะ อันนี้จะเป็นปลากระทิงนะคะ ปลาหลักค่ะ อันนี้จะเป็นปลากระทิงแล้วก็ปลากดด้วยค่ะ ได้ปลากดด้วยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปลาแคนะคะ เห็นไหมคะ น้องเมาค่ะทุกคน <laughs> น่าสงสาร ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นปลาดุกค่ะทุกคน โอ้โห ได้ปลาหลากหลายชนิดเลยค่ะ เป็นปลาแม่น้ำนะคะ โอ้โห สวยงามค่ะทุกคน เยอะมาก อันนี้จะเป็นปลากดค่ะ โอ้โห ทุกคนได้หลากหลายชนิดเลยค่ะ ส่วนน้องคนนี้นะคะ เห็นปลาแค้ตัวใหญ่ค่ะ ทุกคนจับขึ้นมานะคะ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ปลาก็สวยมากเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นปลาอะไรไม่รู้นะ ทุกคนแบนๆนะ คล้ายๆปลาหมูค่ะทุกคน
โอ้ก็ไม่ 这样没？阿鲁还得有些，阿鲁，你阿鲁。ปลาจักตัวใหญ่เด้อ
ตบท้ายด้วยทำอาหารค่ะทุกคนพี่ๆเขาก็ทำอาหารให้กินนะคะพี่เขาบอกว่าจะทำหลายเมนูให้กินนะคะ ไม่ว่าจะปิ้งจะย่างจะหมกจะละแอปนะคะ วันนี้ไปในฐานะแขกนะ ไม่ได้ทำอะไรค่ะทุกคนไปถ่ายคลิปเฉยๆค่ะ บ้านเขานี่ทำอาหารแตกต่างจากบ้านเรานะคะ เขาทำแบบนี้ค่ะทุกคนเมนูแรกที่พี่เขาจะทำให้กินก็คือต้มปลาใส่ผักกูดค่ะ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ทุกคนใส่เกลือใส่ผงนัวนะคะพริกค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปลานะคะ ปลากระทิงกับปลาแค้ค่ะที่เขาก็เอามาปิ้งย่างให้กินค่ะ ปลาที่ต้มไว้ก่อนก็เดือดแล้วค่ะ ทุกคนอาจจะเละไปหมดหรือเปล่าไม่รู้ พอน้ำเดือดนะคะ ก็ใส่ผักกูดลงไปค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าต้มปลาแบบนี้จะคาวหรือเปล่านะคะ ทุกคนจะบอกว่าเป็นปลาธรรมชาตินะคะ จะไม่คาวค่ะ แล้วก็จะอร่อยมากเลยค่ะ ยิ่งเราได้กินข้าวในป่านะคะ คือกินอะไรก็อร่อยหมดค่ะทุกคน และระหว่างที่ต้มปลานะคะ ก็ได้ต้มมะเขือเทศลงไปด้วยเพื่อจะทำน้ำพริกมะเขือเทศแซ่บๆค่ะ ไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนพี่ๆเขาก็หมกปลาด้วยค่ะ อันนี้เป็นปลาแค้นะคะโอ้โหแซ่บๆเลยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยปิ้งปลาค่ะ ทุกคนมีปลาดุด้วยค่ะ ปลาที่ปิ้งไว้ก็สุกแล้วค่ะ ทุกคนจะบอกว่า กลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลาที่ต้มไว้ก็สุกเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็
กำลัง
ตักแบ่งกันกินนะคะ นี่เด็กๆผู้ใหญ่นะคะ ก็รับประทานอาหารร่วมกันค่ะ ทริปนี้เป็นทริปที่สนุกมากๆเลยค่ะ เป็นวันดีๆ พิเศษอีกวันหนึ่งที่ไม่มีวันลืมเลยค่ะ ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ ทุกท่านคะ รับชมคลิปนี้เสร็จก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ